ต่อไปข้อที่4เลยไหมคะ
เลยค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึง เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยดูข้อ4นะ ทันนะคะมีใครไม่ทันไหม ปลายทางน่าจะทันนะคะ ข้อ4เวลากราบพระสงฆ์เราควรกราบอย่างไร เวลากราบพระสงฆ์เราควรกราบอย่างไร เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยไปดูต่อนะข้อ5นะคะ ข้อ5เราควรใช้คำใดแทนพระสงฆ์ขณะที่เราสนทนากับท่าน เราควรใช้คำใดแทนพระสงฆ์ขณะที่เราสนทนากับท่าน คำสุดท้ายอ่านว่ามหาบพิตร ข้องงูนะคะอ่านว่ามหาบพิตร เคยได้ยินไหมมหาบพิตร อันนี้ต้องได้อย่างน้อยกี่ข้อนะคะ6ข้อ ต่อไปข้อที่6พร้อมหรือยัง ไปข้อ6เลยนะ ข้อ6เวลาสนทนากับพระสงฆ์ผู้ชายควรใช้คำใดแทนตัวเอง เวลาสนทนากับพระสงฆ์ผู้ชายควรใช้คำใดแทนตัวเอง พูดไปไหมเมื่อกี้นี้ พูดแล้วเฉลยไปหมดแล้วทุกข้อเลยเนี่ย ใช่ไหม
ไม่เขียนเลย
เรียบร้อยไหมคะ เดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึง กิตยาเรียบร้อยหรือยังคะ กิตยา ดูต่อข้อที่7เลยนะคะ ใครยังไม่ใส่ข้อ6มีไหม ไม่มีไปข้อ7ข้อ7เมื่อเรายืนต่อหน้าพระสงฆ์เราควรยืนอย่างไร เมื่อเรายืนต่อหน้าพระสงฆ์เราควรยืนอย่างไร ยืนก้มหลัง เรียบร้อยหรือยัง กลุ่มหนึ่งเรียบร้อยไหมคะ อนันตเดชเรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่8ข้อ8เวลาใส่บาตรผู้หญิงควรระมัดระวังในเรื่องใดมากที่สุด เวลาใส่บาตรผู้หญิงควรระมัดระวังในเรื่องใดมากที่สุด เรียบร้อยไหมคะ
ยังค่ะ
เรียบร้อยไหม ข้อ9เลยนะคะ ข้อ9เลยนะคะ ไปข้อ9ข้อ9เราใช้การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กราบใคร เราใช้การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กราบใคร เรียบร้อยไหมคะ ไปข้อสุดท้าย ทันไหม ทันนะคะไปข้อสุดท้ายข้อ10ข้อ10เวลาผู้หญิงประเคนของถวายพระสงฆ์ควรปฏิบัติอย่างไร เวลาผู้หญิงประเคนของถวายพระสงฆ์ควรปฏิบัติอย่างไร เคยถวายของพระสงฆ์ไหมผู้หญิง เคยนะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยตรวจ สลับกันตรวจดีกว่าจะได้ไม่แก้ ห้ามแก้ห้ามแก้ กติกาของเราวันนี้คือกี่ข้อ6ข้อ เดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึง สลับกันให้เรียบร้อยเขียนชื่อผู้ตรวจไว้ด้วย เรียบร้อยนะคะ ข้อที่1ถ้าเรายืนอยู่ริมถนนและเห็นพระสงฆ์เดินผ่านเราควรทำอย่างไร ทำยังไง ยกมือไหว้ท่าน ข้อ1ขอไข่นะคะข้อ2เวลาใส่บาตรพระสงฆ์ควรทำอย่างไร เวลาใส่บาตรให้พระสงฆ์เราเนี่ยควรทำยังไงโจทย์คุณครูมัน สั้นไปนิดนึงครูขอโทษด้วยอาจจะสับสนได้ถอดรองเท้าก่อนใส่บาตร ข้อ3เวลานั่งรถประจำทางถ้ามีพระสงฆ์ขึ้นมาแล้วไม่มีที่นั่งเราควรทำอย่างไร
สละที่นั่ง
สละที่นั่งให้ท่าน แบ่งที่ให้ท่านนั่งข้างๆได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะได้ถ้ามีที่พอประมาณนะคะ
เป็นผู้หญิงไม่ได้
ถ้าเป็นผู้หญิงไม่ได้ ต่อไปข้อ4เวลากราบพระสงฆ์เราควรกราบอย่างไร
กราบสามครั้งแบมือ
กราบ3ครั้งแบมือ กราบพระก็เช่นเดียวกันนะคะพระพุทธรูป ข้อ4ข้อ5เราควรใช้คำใดแทนพระสงฆ์ขณะที่เราสนทนากับท่าน
หลวงพ่อ
หลวงพ่อขอควาย ข้อ 6 เวลาสนทนากับพระสงฆ์ผู้ชายควรใช้คำใดแทนตัวเอง ผม ใช้โยมได้ไหม
ไม่ได้
ใช้อาตมาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ข้าพเจ้ายังพอมีบ้าง ข้อ 7 เมื่อยืนต่อหน้าพระสงฆ์เราควรยืนอย่างไร
ยืนตัว
ยืนตัวตรงมือประสานไว้ที่ด้านหน้า ข้อ 8 เวลาใส่บาตรผู้หญิงควรระมัดระวังในเรื่องใดมากที่สุด ข้อนี้สับสนนิดนึงไหม ไม่ให้มือสัมผัสกายพระสงฆ์ ไปเลือกข้อใส่ของในบาตรด้วยกิริยาสำรวมใช่ไหมบางคนที่ผิด ข้อ 9 เราใช้การกราบแบบเบญจางประดิษฐ์กราบใคร
พระสงฆ์
ส่วนมากกราบพระกับพระสงฆ์คะ ได้9ข้อหรือเปล่า
หนูถูกหมดแล้ว
ข้อ 10 สุดท้าย เวลาผู้หญิงประเคนของถวายพระสงฆ์ควรปฏิบัติอย่างไร ให้วางบนผ้ารองรับของ รวมคะแนนให้เพื่อนตัวใหญ่ๆ เขียนชื่อผู้ตรวจด้วย ใครได้10เต็มบ้างยกมือสิคะ10เต็ม 1 2 3 4 5 10เต็ม 9 ใครได้9 1คน 2คน 3คน 4คน 5เชอแตมได้เท่าไหร่คะ
หนูได้ 10
10 เต็มอ่ะ8ใครได้8 7 6ใครได้6 5 1 2 3 4 4มี1คน3 2มี2ไหมมี1ไหม มี0ไหม น้อยสุดคือ
10
3คนที่ได้3ต้องทำยังไงคะ
ปรับปรุง
ปรับปรุงกลับไปอ่านเพิ่มเติมไหม อ่านไหมคะ อ่านเพิ่มเติมอ่านมากขึ้นด้วยอ่านมากกว่าเพื่อนๆนะคะเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะ ทำคะแนนให้ได้ในการสอบกลางภาคด้วยนะ สับสนตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็กลับไปอ่านทบทวนแล้วกลับมาถามได้นะคะวันนี้ในเรื่องของการปฏิบัติตน ของพุทธศาสนิกชนมีอะไรมีสงสัยไหม
ไม่มี
ไม่มีปฏิบัติได้ทุกคนไหมคะ ได้ไหมได้ปฏิบัติได้ทุกคนทุกคนลองกลับไปฝึกปฏิบัตินะคะครั้งหน้าเราจะเรียนกันเรื่องของวันสำคัญ ทางพุทธศาสนาลองกลับไปดูมามีวันอะไรบ้าง วันนี้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ